สวัสดีมิตรรักแฟนบลีชทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็จะเป็นช่วงขอมีสาระ EP ที่7หรือเปล่าไม่รู้นะไม่แน่ใจจำไม่ได้ต่อจากโยรุจิก็จะเป็น ไอเซนร่างโฮเยคุ3หรือขอเรียกว่าไอเซนร่างดักแด้แล้วกันนะมัน ต่อจากก่อนผีเสื้อมันต้องเป็นดักแด้ก่อนอ่ะนั่นแหละส่วนร่างแรกก็ขอเรียกว่าไอเซนหนอนแล้วกันนะงั้น <laughs> ก็จะเป็นไอเซนร่างนี้นะครับผม มาเดี๋ยวเรามาดูกันไอเซนร่างนี้จะเป็นไอเซนสายเต่าความชำนาญจะเป็นสายป้องกันสายโล่นั่นแหละสร้าง damage เพิ่มเติมเมื่อมีโล่ จะเป็นร่างแท้งเอาจริงไอเซนอ่ะแม่งมีมาแทบจะทุกร่างไอเซนร่างปกติจะเป็นสายมังกรความชำนาญเป็นสายดาบใช่ไหมไอเซนผีเสื้อจะเป็นสายเสือแล้วก็เป็นสายดาบอันนี้สายเต่าสายโล่อันนี้สายเสือสายดาบ จะเหลือแค่สายทักษะที่ยังไม่มีนะ อาจจะเอาเข้ามาเป็นตัวอีเวนต์อื่นๆก็ได้นะ มาเดี๋ยวเรามาดูที่ไอเซนร่างดักแด้นี่ก่อนก็จะเป็นร่างที่ผสมกับโฮเยคุไปแล้วนะจะอยู่ที่ตรงหน้าอกของมันนี่ มาเดี๋ยวเรามาดูที่ skill แรก พลังกดดันวิญญาณสะบั้นสร้างความเสียหายเดี่ยวมีโอกาส 75% ทำให้เป้าหมายโจมตีติดใบ้ต่อเนื่อง1รอบการโจมตีครั้งนี้สร้าง damage เพิ่มเติมใส่เป้าหมายโจมตีเท่ากับ 10% ของ HP สูงสุด damage สูงสุดไม่เกิน 200% ของ Attack ไอเซนก็คือยิ่งเลือดเยอะยิ่งตีแรงประมาณนั้นต่อไปจะเป็นพลังกดดันวิญญาณปราบปรามสร้างความเสียหายใส่ศัตรูทั้งหมดเพิ่มโล่ให้กับตัวเองเท่ากับ 20% ของ HP สูงสุดยิ่งเลือดเยอะก็ยิ่งได้โล่หนาขึ้นนั่นแหละแล้วก็อัตราบล็อก 20% ต่อเนื่อง2รอบเมื่อโล่ที่รับจาก skill นี้หายไปโจมตีใส่เป้าหมายทั้งหมดสร้าง damage เท่ากับ 8% ของ HP สูงสุด ของเป้าหมายโจมตีหลังปลุกตื่นอาวุธเฉพาะเพิ่ม damage จำนวนมากเพิ่มโล่ของตัวเองฮะ เมื่อโล่ของตัวเองหายไปมีโอกาส 80% ลด fury ของเป้าหมาย 250 แต้มอันนี้ไม่แน่ใจนะว่าเวลาโล่มันหายเสร็จปุ๊บมันจะสร้างความเสียหายธรรมดาหรือว่าจะเป็นแบบใช้ ulti ปาดไปอีกรอบหนึ่งอะไรอย่างนี้นะต้องรอดูตอนมันมาเดี๋ยวค่อย test กันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะ ก็หลักๆเลยคือ ulti เสร็จปุ๊บสร้างความเสียหายทำให้ตัวเองได้โล่ 20% แล้วก็ได้อัตราบล็อก 20% จะเป็นประมาณนั้นโดยคร่าวๆนะ ต่อไปจะเป็น passive 3ดาว เพิ่ม HP 7% อันนี้ก็เฉยๆธรรมดาเป็นสายแท้งอยู่แล้วนะ ต่อไปจะเป็น passive หลักสถานะหลอมรวมครั้งที่3เพิ่มอัตราลด damage ของตัวเอง 5% ที่เลเวล0แล้วก็เมื่อมีไอเซนและยานเต่าอีกตัวอยู่ในสนามพร้อมกันฝ่ายพันธมิตรทั้งหมดได้รับ damage ลดลง 15% ลดลง 15% ในช่วงเริ่มการต่อสู้แถวหน้าฝ่ายพันธมิตรเพิ่มโล่เท่ากับ 15% ของ HP สูงสุดไอเซนมันก็คืออุนคิโอล่าเวอร์ชั่น อัปเกรดนั่นแหละเอาง่ายๆเลยก็คือถ้าอย่างอุนคิโอล่าคือเปิดมา turn แรกเสร็จปุ๊บแถวหน้าจะได้รับโล่ใช่ไหมของอุนคิโอล่ามันได้รับกี่เปอร์เซ็นต์วะเดี๋ยวดูก่อนแป๊บหนึ่ง อุลคิโอร่าจะได้รับ เดี๋ยวนะเมื่อเริ่มการต่อสู้ ได้รับโล่ อันนี้เลเวล 91 ได้รับ 21.6% ก็ของไอเซนถ้าเลเวล 91 ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะได้รับกี่เปอร์เซ็นต์นะ แต่อาจจะได้พอๆกันเลยอาจจะเยอะกว่านะ เพราะเป็นตัวที่อัปเกรดขึ้นมา แล้วก็เพิ่มอัตราลด damage ให้กับตัวเองแล้วใช่ไหม เมื่อมีไอเซนและยานเสืออีกตัว เอ้ย เมื่อมียานเต่าอีกตัว ก็คือถ้าส่วนใหญ่เขาจะเล่นคู่กันนะ ทำไมมันกดเลื่อนไม่ขึ้น มันจะเล่นคู่กันก็คือไอเซนร่างผีเสื้อกับไอเซนร่างเต่าอันเนี้ย ร่างดักแด้ มันจะเล่นคู่ยืนคู่กันในทีมเดียวกันซะมากกว่านะ เท่าที่ผมเห็นนะ แล้วก็ skill ของมันทำให้ทีมเราได้รับ damage ลดลง 15% ทั้งทีมนะ แล้วก็แถวหน้าฝ่ายพันธมิตรเพิ่มโล่ 15% ก็เดี๋ยวต้องรอตอน อันเนี้ยมันน่าจะ fix นะ 15% ถ้าเป็นตัวเงี้ยน่าจะ fix ถ้ามันอยู่ข้างล่างอ่ะมันสามารถอัปเกรดจาก level skill ได้ น่าจะได้แค่ 15% แหละ ก็นั่นแหละครับ ต่อเนื่อง 2 รอบ แต่ว่าลด damage 15% ต่อเนื่อง 2 รอบเลยนะ ก็ รวมคู่กับหอเสือ ไม่ใช่หอเสือสิ หออะไรก็ได้นะ ที่เป็นหอขั้นที่2 หรือขั้นที่3อ่ะ ที่มันจะลด damage 30 กว่าเปอร์เซ็นต์อ่ะ ก็เท่ากับว่า 2 turn แรกจะได้รับ damage เบาลงประมาณ 50% ถ้าเอาไอเซร่างนี้ไปยืนด้วยนะ ก็ถือว่าเป็นตัวที่ดีนะ ยื้อทีมได้ดีมากอันนี้ หอเต่าอันบนจะเป็นเมื่อโดน damage ได้ฟื้นฟู 16 แต้ม อันล่างจะเป็นถ้าได้ขีดจำกัดตัวละครทั้งหมด ที่อยู่ในเป้ def เพิ่มขึ้น ประมาณนั้น defดิฟหรืออะไรสักอย่างเขาเรียกอะไรก็แล้วแต่คนเรียกนะ มันคือ defense น่ะ ต่อไปมาดูอาวุธก่อน อุปกรณ์อันแรกจะเป็นดาบ แล้วก็เป็นเสื้อของมันเอง แล้วก็เป็นตากับตำรา ก็ดูเอาว่าใครจะดองไว้ยังไง ก็เหมือนเดิม 7 ชิ้น 2เนี่ย อย่างละ 7 ชิ้น มาดูพัฒนาการกัน อันแรกปะทะไอเซนหลอมรวมขั้นที่3 ขั้นที่3 ใครจะเล่นไอเซนร่างนี้ก็ควรจะมีโยรุอิจิด้วย อย่างต่ำก็สัก2ดาวก็ยังดี แล้วก็ ไออุราฮาระกับ อิชิน นั่นแหละ ไอพวก2ตัวนี้ก็น่าจะมีกันอยู่แล้วแหละ ต่อไปจะเป็น งิน เป็นเรียกอะไรนะ พันธนาการทรยศ อันนี้งินเพิ่ม Attack 15% ถือว่าดีอยู่ ยังไงงินก็น่าจะได้กันทุกคนอยู่แล้ว ตั้งแต่ต้นเกมนะ ต่อไปจะเป็นอันนี้ค่อนข้าง ต้องรอหน่อย เพราะว่ามันเป็นตัวละครที่แบบมันควรเล่นคู่กันไอ้2ตัวเนี้ย เอาจริงๆ ก็คือเป็นไอเซนร่างผีเสื้อนะ นี่ ดักแด้กับผีเสื้อคู่กันนะ เสียดายไม่มีไอเซนร่างหนอนอีกอันหนึ่งนะ ก็ ดาบฟันวิญญาณปลุกตื่นอะไรอะไรพวกนี้ แล้วก็อันสุดท้ายจะเพิ่ม HP 0.6% มา เดี๋ยวเรามาดูที่ skill ของมันก่อนแล้วกัน skill ก็ค่อนข้างเท่อยู่นะ มาดูกันเถอะ ดีไซน์ตัวละครก็ดีเนี่ยฮะมาถึงปุ๊บได้โล่แล้วก็ได้อัตราลด damage ด้วยนะ มา ปาดไปก่อนฟัน เอาจริงๆอ่ะไอตัวละคร phase ใหม่ phase 3เนี่ยการตีปกติมันไม่ค่อยแบบอลังการเท่าไหร่เลย ตีไป ตีไป โล่ไม่น่าแตกกันเนี่ย นะเปิดปาด ulti เข้าไปนี่ กดดันวิญญาณปราบปรามฟันเข้าไป ก็แรงอยู่ แล้วก็ได้โล่ด้วยได้โล่ เพราะฉะนั้นแล้ว passive เอ้ย เขาเรียกอะไรนะที่โล่แตกอ่ะไม่น่าจะได้ให้ดูนะ หรือไม่ก็เดี๋ยวเราลองอีกรอบหนึ่งก็ได้เดี๋ยวผมตีปกติไปให้อีกฝั่งหนึ่งมันตีเราไหมเรื่อย เดี๋ยวเราขอลองรอบนี้ให้เสร็จก่อนอันนี้ตีแบบไม่ติด skill ย่อย ตีมาปั๊บ อีคีมารอบนี้จะเป็น test skill ulti นะเดี๋ยวรอบหน้าเราจะตีปกติก็พอ จะได้ลองดูด้วยว่าโล่มันจะแตกหรือเปล่า โอเคปาดไป นี่ โอเค มารอบนี้จะเป็นการตีปกติพอนะเดี๋ยวจะดูก่อนว่าโล่มันจะแตกหรือเปล่าแต่ว่ามันก็ต้องใช้ ulti ด้วยนี่หว่า มันต้องใช้ ulti ครั้งหนึ่งอะ ปั๊บ มันบอกว่าได้โล่จาก skill ulti ใช่ไหมแล้วก็เมื่อโล่ ulti หายไปจะสร้างความเสียหาย เพราะฉะนั้นเราต้อง ตี ulti ไปครั้งหนึ่ง มา เดี๋ยวลองก่อน ปาด ulti ไปปาบ โอเคโล่กับอัตราบล็อกแล้วเราก็ตีตัวเลือดเยอะๆหน่อย ไอตัวเลือดน้อยจะได้ตีเราได้มาตีมา ปั๊บ แต่มันตีเบามากตัวละแบบ1,000ไม่ถึงพันด้วย500กว่า ยิงมาอ่ะ ตัวนี้จะเลือดเยอะกว่า ตายไหมนี่โอ้ตายเลย เวรกรรม ปั๊บ ปั๊บ ตีมา ยิงมาโอเคจะมีอิชิระบ้างที่ตีแรงกว่าชาวบ้านเขาหน่อยนึง นี่โล่แตกแล้วเมื่อกี้โล่แตกแปลว่าหมด turn ไปก็ถือว่าโล่แตกเหมือนกันมันจะสร้างความเสียหายเมื่อกี้สร้างความเสียหายขึ้นเฉยๆนะนึกว่าแต่แบบมันจะปาด ulti ซ้ำไปนะที่ไหนได้มันก็สร้างความเสียหายธรรมดาก็แค่ขึ้น damage เฉยๆ ปิด job ไปเลยเลยปั๊บ แปลว่าโล่แตกจากโดนตีหรือว่าโล่แตกจากหมดเวลาก็มีผลเหมือนกันอันนี้ มาเดี๋ยวเรามาดูที่โซที่แนะนำ โซที่แนะนำเอาดูหน้ากาชาดีกว่า โซที่แนะนำอันนี้ผมว่า เนื่องจากตัวมันเป็นสายแท้ง แล้วก็ passive อะไรพวกนี้มันจะเอื้อไปทางแท้งซะมากกว่า ผมว่าเอามันยืนหน้าแล้วก็เป็นสายแท้งน่าจะดีกว่า ก็จะเอาเป็นพวกอย่างโซแมว เอ้ยแต่ที่จริงมันเป็นสายป้องกันใช่ไหมสายป้องกันเอาเป็นโซนี้ก็ได้นะ นี่ลด damage นี่โซนี้ก็น่าจะดีนะเพิ่มอัตราบล็อก อันนี้ถ้า up สุด เดี๋ยวดูก่อน up สุดเท่าไหร่วะลืมละ นี่ไซเอลตอนนี้เราอยู่ที่กรอบลุงละเดี๋ยวค่อยใกล้ได้รีวิวแล้วแหละ นี่ ถ้าอันนี้ up สุดอยู่ที่ 25% กับอันล่างอีก 25% เดี๋ยวจำไว้ มาเดี๋ยวเรามาดูนี้ต่อท่านี้อย่างละ 25 อัตราบล็อก 25% รวมกับอาวุธวิญญาณของไอเซนอีกน่าจะ 15% มั้ง รวมๆแล้วอัตราบล็อกมันยังไงก็เกิน 50% อยู่แล้วถ้าเราทำนะ แล้วก็ใส่แบบเป็นโซจินตะเข้าไปอีก โซที่3อ่ะเพิ่มอัตราบล็อกเข้าไปอีก แล้วก็มีเป็นความแกร่งบล็อกอันนี้เข้าไปอีก แล้วก็มีจาก โอกาสบล็อกจาก skill ulti มันเข้าไปอีก ผมว่าโอกาสบล็อกอ่ะมันน่าจะประมาณถ้าแบบรวมๆทั้งหมดนะ ก็อาจจะ 90% หรือ 100% อะไรประมาณเนี้ย ผมว่ามันค่อนข้างเยอะ ถือว่าเป็นตัวละครสายบล็อกที่ผมว่าน่าจะดีอยู่ แล้วก็อาจจะเป็นโซนนี้ก็ได้ อัตราบล็อก แล้วก็เป็นอัตราลด damage อัตราลด damage ก็ดี เพราะว่าตัวมันเริ่ม turn มา2 turn แรกก็ได้อัตราลด damage ใช่ไหม 15% จากหอเข้าไปอีกสักตีไป กว่ามันจะมาหอผมตีไปสัก 35% แล้วกันนะ 30 40 50% แล้วก็จากอันนี้อีกสัก20อันนี้ไม่แน่ใจนะว่าถึง 25 หรือเปล่า นั่นแหละ รวมๆจากหลายๆแหล่งแล้วมันก็จะสักประมาณ 70% ได้มั้ง ประมาณนั้นนะ โดยคร่าวๆ ก็เนี่ย ถ้าใครจะเล่นเป็นสายแบบ สายแท้งยินหน้าก็จะมีโซเนี่ย กล้าหาญจิตใจ หรือไม่ก็โซระแวง เอาเป็น3อันนี้นะ ถ้าไม่มีจริงๆก็อาจจะเป็นโซแก้แค้นนี่ก็ได้ สะท้อน damage แต่ว่ามันมีโล่อะ มันใส่สะท้อนมันก็ไม่ค่อย work เท่าไหร่ ส่วนมากอะผมว่า3อันนี้น่าจะดีกว่า แต่ถ้าใครอยากเล่นเป็นสาย damage ก็ ไม่แนะนำแล้วกันนะ ไม่แนะนำหรอกอะ ใครจะเล่นเป็นสาย damage ไม่ต้องเล่นหรอก เอาเป็นสายแท้งก็ดีละ ตัว damage เอาเป็นตัวอื่นแล้วกัน ส่วนทีมที่แนะนำที่จะให้เล่นนะ ก็อย่างที่บอกไปว่าคู่กับไอเซน พอ passive มันก็คือต้องมีไอเซนสายไหนวะ เดี๋ยวนะ เมื่อมีไอเซน และยานเต่าอีกตัวอยู่ในสนามพร้อมกัน ต้องมีไอเซน นี่ต้องมีไอ น่าจะมีไอเซนตัวนี้นะ ใช่ไหม มันชื่อไอเซนตัวนี้ ตัวนี้ก็ไอเซนเหมือนกัน แปลว่าน่าจะตัวไหนก็ได้นะ แต่ว่าส่วนใหญ่เขาน่าจะเอาคู่กับตัวนี้มากกว่า ก็คือมีตัวนี้ยืนคู่กับตัวนี้ และมียานเต่าอีกตัว ยานเต่าอีกตัวเอาเป็นบารากันละกันนะ เพราะบารากันมันจะใช้เป็นหอเต่าอีกขั้นหนึ่งได้ มันจะเพิ่มเป็นอัตราบล็อกเท่าไหร่วะ บารากันอันนี้เป็นต้านคี 13% กับบล็อกอีก 8% สายบล็อกต้องมาแล้วในหอของบารากันนะ ก็จะเป็น ไอเซนนี่ร่างเต่า แล้วก็เป็นบารากัน แล้วก็เป็น ไอเซนผีเสื้อ ตอนนี้ก็จะขาดอยู่ที่ สายหง สายหงเอาเป็นสตาร์คเข้าก็ได้นะจริงๆอ่ะ สตาร์คก็ถึงจะไม่ได้เล่นกับทีมดอทแต่ก็สามารถเอาเข้าเล่นได้เหมือนกัน เป็นตัว damage หมู่ ยังไงมันก็เก่งได้ด้วยตัวมันเองอยู่แล้วสตาร์ค แล้วก็จะมีสายเดี๋ยวนะ 1 2 3 4 4 ตัว ผมว่าถ้าเอาอุลคิโอร่าเข้าอีกตัวหนึ่ง แต่ว่ามันจะแท้งเกินไปเปล่าวะมันจะแบบ damage มันจะขาดเกินไปเปล่าเนี่ยอาจจะเป็นไอเซน1ไอเซนอันนี้1สตาร์ก1วาลากัน1อันนี้จะมีสายเต่า2สายเสือ1สายหง1แล้วก็เอาถ้าใครแบบถ้าจะเอา damage เอา damage เข้าก็ขาด2ตัวใช่ไหมอาจจะเอาเป็น ซันเงสึหนุ่มเข้ากับอิจิโกะ-มุเงสึเข้านี่จะเป็นตัวนี้3 4 5 6หรือไม่ก็เนี่ยไอ้พวก ตัวอีเวนต์อันนี้ ผมเอาจริงๆผมจำ skill ตอนนี้มันไม่ได้ว่า skill มันทำอะไรได้นะตอนแรกเหมือนจะเคยทำรีวิวไปแล้วแหละไอ้2ตัวเนี้ย จำไม่ได้มันก็ไม่ทำอะไรได้ รู้แต่ไอเซนเนี่ยเป็นสายโจมตีเป็นพวกที่แบบทำ damage แต่อิจิโกะน่าเป็นพวก support เพิ่มค่าโทสะค่า fury อะไรพวกนี้มากกว่านะก็นี่แหละ เอาไป adapt ใช้แล้วกันนะสำหรับนี่ ประมาณ6ตัวนี้แล้วกันที่ผมแนะนำเทนสะไอเซนดักแด้ไอเซนผีเสื้อมุเงสึสตาร์คแล้วก็บารากันนี่ ประมาณ6ตัวนี้เลยสำหรับทีมของ ไอเซนร่างดักแด้นะแล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นไอเซนร่างผีเสื้อก็ ทีมก็น่าจะเป็นทีมคล้ายๆกันอ่ะเพราะว่ามันต้องเล่นคู่กันใน2ตัวนี้นะเพราะฉะนั้นแล้วตัวอื่นก็อาจจะใช้ด้วยกันได้เหมือนกันจะเป็นสายแท้งบวกจะเป็นแท้งซะมากกว่านะแล้วก็ damage ซะส่วนน้อย ประมาณนั้นก็ จบไปแล้วสำหรับการรีวิวเป็นไอเซนร่างดักแด้นะคลิปขอมีสาระน่าจะ EP 7 นะถ้าจำไม่ผิดก็ใครดูมาถึงตอนนี้ก็ฝากกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจด้วยนะครับผมสามารถกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปได้ส่วนใครว่างสามารถไปดูคลิปเก่าๆได้เดี๋ยวผมจะแปะคลิปไว้ทางซ้าย playlist ไว้ทางขวาแล้วกันนะครับผมก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมถึงตอนนี้ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผม